เพื่อนๆ วันนี้เรามาลองทำนัตโตะ ใช้ถั่วเหลืองเอามาล้างน้ำเสร็จ แช่น้ำคืนหนึ่งเพื่อนๆ แล้วมันจะบวมขึ้น นึ่งหรือต้มให้สุก ลวกถ้วยช้อนฆ่าเชื้อ ถั่วนิ่มแล้วก็พักให้เย็นเพื่อนๆ ใช้นัตโตะสำเร็จรูป แกะออกมา เอาความยืดไปแพร่ใส่ถั่วใหม่เพื่อนๆ คนๆ ผสมให้เข้ากัน ให้ติดยืดไปทั่ว ปิดแรปเจาะรูชั้นที่ 1 ดันลงไปคลุมหน้าถั่วไว้ แรปรอบสองเจาะรูเหมือนเดิมเพื่อนๆ หมักทิ้งไว้ข้างนอก 1 คืน วันนี้ใช้เครื่องเขียนตาช้างแมวเหลวคอลเลกชันใหม่ liquidcat ธีม Lazy Day เพื่อนๆ มีเป็นกิมมิคแมวอ้วนยืนได้ด้วยเพื่อนๆ คิมิโนโตะมาก ทำรายจ่ายเดือนนี้มีแต่ของกิน กับค่าน้ำค่าไฟ ค่าขนมอะไรที่มันดูไบอะเพื่อนๆ ลองทำนัตโตะแบบหมัก 3 คืนกับ 1 คืน แบบ 3 คืนสีเข้มกว่าเพื่อนๆ กลิ่นฉุนเหม็นมาก ไม่กล้ากินเพื่อนๆ เลยเอามาผสมกัน ถั่ว 1 คืนกลิ่นดี แต่ยืดน้อย รสชาติมันๆ เหมือนนัตโตะทั่วไปเลยเพื่อนๆ ใส่โชยุมัสตาร์ดกลิ่นมันก็จะหายไปเอง กินแล้วยืดๆ อร่อยน่ารัก น่ารักจนใจเหลวเพื่อนๆ เหมือนเครื่องเขียนตาช้างแมวเหลว คอลเลกชันใหม่ลองใช้กันเพื่อนๆ